สวัสดีค่ะเด็กๆ ที่น่ารักทุกคนกำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังทำการบ้านใช่ไหมคะ หรือว่าเด็กๆกำลังเล่นของเล่นอยู่คะ เด็กๆคะถ้าเล่นของเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆต้องทำยังไงคะ ทำไงคะลูก เก่งมากค่ะ ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย หรือว่าเด็กๆกำลังช่วยงานคุณพ่อคุณแม่อยู่คะ เด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้พบกับครูทูลในกิจกรรม รู้โลก รู้ชีวิต ครูทูลก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ และวิธีใช้อุปกรณ์ในการทำความสะอาดค่ะ แต่เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ และวิธีใช้อุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านครูทูลก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ติดตามไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทานของครูทูลจบแล้ว สนุกไหมเอ่ย เด็กๆคะในนิทานกล่าวถึงใครบ้างคะ และเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างเอ่ย ใครจะเป็นคนเก่ง ช่วยครูทูลได้นะ อะไรนะคะเด็กๆ อะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำความสะอาดบ้านนั่นเอง และมีเด็กผู้หญิงชื่อมะลิ คุณแม่ คุณย่า คุณปู่ และเจ้าหมาน้อยนั่นเอง เด็กๆคะ เจ้ามะลิได้ทำอะไรหกเลอะเทอะคะ อาหารของเจ้าหมาน้อยนั่นเอง แล้วมะลิทำยังไงคะเด็กๆ มะลิก็ไปหยิบไม้กวาดและที่ตักผง มากวาดอาหารของเจ้าหมาน้อยที่หกเลอะเทอะ กวาดเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดเลยค่ะ แล้วใครเป็นคนที่มาสอนการกวาดบ้านให้สะอาดคะเด็กๆ คุณย่านั่นเอง คุณย่าสอนการกวาดบ้านที่สะอาดให้มะลิค่ะ คราวนี้ครูทูลก็จะมาชวนเด็กๆไปทำความสะอาดบ้านกันค่ะ เด็กๆจะได้นำไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความสะอาดบ้านนะคะ เรามารู้จักอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านกันก่อนค่ะ ไม้ขนไก่ ไม้กวาดดอกหญ้า ที่ตักผง ไม้ถูพื้นค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆได้รู้จักอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านกันแล้วค่ะ คราวนี้เรามาเริ่ม ลงมือทำความสะอาดบ้านกันเลยค่ะ
ไม้ขนไก่เอาไว้ปัดฝุ่นนะคะเด็กๆครูทูลจะเริ่มจากข้างบนก่อนนะคะหัวคอมพิวเตอร์นะคะเด็กๆค่อยๆปัดออกมานะคะถ้าเด็กๆทำแรงฝุ่นก็จะฟุ้งกระจายนะคะแต่ครูทูลก็จะลงมาข้างล่างนะคะเด็กๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆนะคะถ้าเราทำเร็วหรือทำแรงๆฝุ่นก็จะฟุ้งกระจายค่ะเด็กๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆแบบนี้ค่ะ
ไม้กวาดดอกหญ้ามีไว้กวาดพื้นเรียบหรือพื้นที่แห้งนะคะ กวาดแบบนี้นะคะเด็กๆ กวาดเบาๆนะคะ แล้วอย่าทำแรง ทำเบาๆช้าๆ แล้วไม่ยกปลายไม้กวาดขึ้นบนพื้นนะคะ สูงจากพื้นนะคะ เมื่อเราได้ขยะหรือเศษผงมารวมกันแล้วนะคะ เราก็จะใช้ที่ตักผงแล้วใช้ไม้กวาด ตักกวาดเข้ามานะคะเด็กๆ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ บ้านเราก็จะสะอาดไม่มีฝุ่นแล้วค่ะเด็กๆ เมื่อเรากวาดบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้ไม้ถูพื้นที่เราจุ่มน้ำและบีบหมาดๆเตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะ เราจะถูจากข้างหน้า เข้ามาหาตัวเราถูช้าๆนะคะ ถูไปแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ไปเหยียบย่ำตรงที่เราถูแล้วนะคะ เพื่อว่าบ้านเราจะได้สะอาด ถูช้าๆ แค่นี้ก็ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ บ้านเราก็สะอาดแล้วค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญเด็กต้องกวาดบ้านให้สะอาดทุกวันเลยนะคะเด็กๆ
ถ้าอย่างนั้นครูทูนขออนุญาตไปทำความสะอาดบ้านก่อนนะคะ
เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอุปกรณ์ชนิดใด ใช้ในการทำความสะอาดอย่างไรบ้าง เด็กๆควรใช้ให้ถูกวิธีและถูกประเภทนะคะ ทูนขอฝากการบ้านให้เด็กๆบอกชื่ออุปกรณ์ และวิธีใช้อุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้าน รบกวนผู้ปกครองถ่ายวิดีโอ ขณะที่น้องบอกชื่ออุปกรณ์ และวิธีใช้อุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้าน ส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กๆคะช่วงนี้สถานการณ์เชื้อโรคกำลังระบาดอย่างหนัก ถ้าไม่จำเป็นเด็กๆไม่ควรออกนอกบ้าน หรือถ้าจำเป็นให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ และสิ่งที่สำคัญ เด็กๆควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังจากทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เพื่อสุขภาพเด็กๆจะได้แข็งแรงปลอดภัย และปราศจากเชื้อโรคค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของครูทูนหมดแล้วครูทูนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย